ป๋อง คุณหมอคะตกลงป๋องเป็นอะไรคะ
ดีนะที่หมอมีอายุมากแล้วเห็นอะไรมาเยอะถ้าเป็นหมอหนุ่มๆแล้วก็
เออ หมอหนุ่มทำไมคะถ้าเป็นหมอหนุ่มจะไม่รู้เหรอคะว่าป๋องเป็นอะไรอะค่ะ
เปล่า คนหนุ่มมันเลือดร้อนอาจจะหัวเสียไปแล้วไม่มายืนคุยกับคุณอย่างนี้
เออเดี๋ยวค่ะคุณหมอคะเออป๋องเป็นอะไรคะ
เหมือนคุณเวลากินกาแฟแก่ๆเข้าไปหลายแก้วนั่นแหละครับแต่คนไข้เป็นเด็กเจอกาแฟชงแก่ๆแก้วเดียวก็มีอาการแล้ว
กาแฟเนี่ยนะคะ
ครับ
เออแล้วแล้วที่ไอ้เป็นผงขาวๆที่เขาบอกว่าเป็นเฮโรอีนแล้วกินเข้าไปอะคะ
ผลพิสูจน์จากห้องแลบปรากฏว่า ผงขาวๆนั่นเป็นครีมเทียมที่ใช้ผสมเครื่องดื่มครับ
คอฟฟี่เมท
ครับ
นี่เลยนี่นี่ นั่งเลยนั่งเลย ดูเผินๆเนี่ยนะก็เหมือนเป็นเด็กฉลาดเหมือนกันนะเราอะ
โธ่ ก็ป๋องไม่เคยกินกาแฟนี่ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันมีรสชาติยังไง
คอฟฟี่เมทก็ไม่รู้จัก
แล้วใครจะไปนึกล่ะแหม่มจ๋าก็ ก็ไอ้ลุงนั่นน่ะมันทำท่ามีพิรุธยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ย ฉลาดเกินไปอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ป่วนกันไปหมดเลย ไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงบ้างอะ ทั้งทางกระต่อยทั้งทางเลิกดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลิกดีผมว่าคุณไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้นะมันอันตรายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคือผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันให้เด็กตัวแค่นั้นเสพยาเสพติดไปได้ไงฮะ
งั้นก็ดูแลตัวเองนะพวกผมกับพวกอ่ะคงไม่มีเวลาดูแลคุณเท่าไหร่หรอก
ครับไม่ต้องเป็นห่วงฮะ
ครีมเทียมมหัศจรรย์ของบริษัทเหล่านี้ จะสำเร็จไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้ความเป็นอัจฉริยะของท่านผู้นี้ผมขอเชิญท่านด็อกเตอร์จำปาครับ
โทษนะครับโทษครับ ขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่นักพูด เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณ นี่คือครีมเทียม ที่มหัศจรรย์ มีคุณสมบัติพิเศษสุดยอดเยี่ยม สามารถตอบสนองความต้องการของท่านในยุคปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดี นั่นคือ อะไรครับ <laughs> มันคือครีมเทียม ที่สามารถใส่ได้ทั้งกาแฟและชา
กาแฟและชา
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของครีมเทียม
โอ้โหสุดยอดเลยท่านยี่ห้ออื่นทำไม่ได้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้งชาทั้งกาแฟเนี่ย
เฮ้ยหยุด นี่คือการจับกุม
มึงนี่ไงที่ให้น้องกูเสพยาเสพติด
ว้าย ยาเสพติดอะไรพวกไม่รู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณเลิกดี ผมว่างานนี้นะ รายการหน้าแหกแน่
แหกก็แหกเดี๋ยวกลัวอะไรเดี๋ยวผมจะขอชกหน้าสักทีนะคุณจะจับผมข้อหาทำร้ายร่างกายก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิให้ใจเย็นๆมันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วมันยังไงอะ
นี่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 มันนี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ก็มีคนแจ้งว่ามีการส่งมอบยาเสพติดกันที่นี่สิ
อะไรยาเสพติดอะไรนี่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 ครีมเทียมของผมนี่ครีมเทียม
อ่ะแล้วทำไมหมอนี่ต้องทำลับๆล่อๆแล้วจับน้องผมผมไปขังไปกักขังฮะ
อ้าว ก็ผมไม่รู้นี่ว่าพวกคุณเป็นตำรวจผมนึกว่าคุณเป็นบริษัทคู่แข่งที่จะมาขโมยตัวอย่างสินค้าของผมมาแท้ เพราะผมเคยผิดหวังมาครั้งแล้วในชีวิตตอนที่ผมอยู่อเมริกา ผมคิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีชื่อว่า The Door แปลว่าประตูไง
อ้าวแล้วไงอ่ะ The Door แล้วไงครับ
แล้วไง ก็มีเพื่อนฝรั่งของผมคนหนึ่งที่ผมไว้ใจ มันมาขโมยผลงานของผมไปลอกเลียนแบบใช้ชื่อว่า The Window แปลว่าหน้าต่างไง
อ๋อนี่คุณเป็นคนคิดโปรแกรม Windows
อ๋อได้ชั่วชั่วชั่ว ผมเป็นคนคิดก็เพราะเหตุผลอย่างนี้สิผมจึงต้องระวังไม่ให้ใครมาขโมยหรือว่าเอาของผมไปลอกเลียนอีก ใช่ไหมเสีย
ครับ ข้างบนคุยอะไรกันครับบอกพวกเราบ้างสิครับ
อุ้ย
นี่ครับ
แล้วแล้วเรื่องยาเสพติดว่าไงคะคุณ
นี่นี่นี่
ดีมากไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับก่อนว่าเอามือลงก่อนก็ได้ครับ คงเมื่อย คือทางผมเนี่ยนะครับทางตำรวจเนี่ยนะครับได้รับแจ้งจากคุณ เลิกดียอดนักสืบเนี่ยนะครับบอกว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดกันที่นี่นะครับเป็นยาเสพติดชนิดใหม่ ซึ่งพวกเราก็ยกกำลังมาที่นี่นะครับแล้วก็พบว่ามียาเสพติดอยู่จริงไอ้ไอ้ยาเสพติดที่ว่าเนี่ย <laughs> มันมันก็คือ มันก็คือคือคือ
เอ่อคือ คือคือ ครีมเทียมสองพันครับ
อ่า
เป็นครีมมหัศจรรย์
ป๋องเป็นยังไงบ้างครับ
ปลอดภัยแล้วล่ะ
คุณรักษาครับ ป๋องไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมครับ
หมอบอกว่าป๋องอะกินกาแฟมากไป
อะไรนะแค่นั้นแค่นั้นเองเหรอครับ
ใช่
ป๋อง นี่ก็แปลว่าที่ทุกคนปั่นป่วนนี่
แล้วนะ
ก็เพราะไอ้เด็กบ้านนี่กินกาแฟมากไปเท่านั้นเองเหรอครับ
อย่าไปโกรธเขาเลยค่ะสถานการณ์อ่ะมันชวนให้เข้าใจผิดจริงๆและอีกอย่างนึงนะคะเขายังเด็กอยู่ถึงจะฉลาดแค่ไหนอ่ะ ก็ยังมีความกลัวแบบเด็กๆอยู่นะคะ
หายห่วงแล้วใช่ไหมล่ะ
มันจ๋าพูดผีอีกแล้วเหรอครับ
เออ พูดกับเอ่อ พูดกับ
แหม่มแหม่มจ๋า
เออนี่น้าพูดกับผีแถวๆนี้แหละลูกนี่รู้ไหมว่าพวกเขาน่ะเป็นห่วงป๋องมากเลยนะ
บอกเขาด้วยนะว่า ป๋องขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง ป๋องตื่นตูมเองครับ
<laughs> พวกเขาได้ยินที่ป๋องพูดแล้วล่ะ เออ ใช่ล่ะ
เออ ใช่นะครับ เมื่อก่อน เขาสละชีพเพื่อชาติ แต่มาวันเนี้ย เขาสละชีพเพื่อเพื่อนครับ
หมายความว่า ชัยถูกจับ
ครับ
ป๋อง ฟังนะให้ดีๆนะลูกนะ ป๋องโตขึ้นนะ ป๋องจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีอีกหลายต่อหลายอย่างที่น้าบอกป๋องไม่ได้ แต่น้าอยากจะให้ป๋องจำไว้นะลูก ว่ามีอีกหลายคนที่เขาเสียสละมากมายเพื่อป๋อง ป๋องอย่าทำให้พวกเขาเสียใจนะลูกนะ
ครับหมอสัญญา
ดีมากเด็กดีลูกเป็นเด็กดีนะ